สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเทศบาลนครนนทบุรี มีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง นนทบุรีเกม 2024 ณ นนทบุรีสเตเดียม จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายสุรพลเจริญภูมิ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคม 2567 โดยเทศบาลนครนนทบุรีได้ส่งนักกีฬา ซึ่งเป็นนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี เข้าร่วมชิงชัยทั้งสิ้น 11 ชนิดกีฬา ได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อ เทเบิลเทนนิส เปตอง แบดมินตัน กรีฑา หมากรุกไทย และหมากฮอสไทย รวมถึงกีฬาสาธิต 2 ชนิดกีฬา ได้แก่ จักรยานขาไถ และ e-sport ROV นางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี ร่วมกิจกรรม Kick Off โครงการรัฐเข้มตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำจังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้การบูรณาการความร่วมมือของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 6 ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดนนทบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดนนทบุรี แขวงทางหลวงนนทบุรี และเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ณ ถนนทางหลวงหมายเลข 306 พิบูลสงคราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการประชุมชี้แจง โครงการจัดตั้งเครือข่ายสิ่งแวดล้อมชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เพื่อพัฒนาศักยภาพของประชาชนในพื้นที่ ให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน และผลักดันให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ในการจัดทำแผนสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ระดับชุมชน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ 93 ชุมชน รวมจำนวน 300 คน โดยมีนางสาวพิมพันธนะเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 กองการแพทย์เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยเวชศาสตร์วิถีชีวิตในชุมชนครั้งที่ 2 ให้กับชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 11 ชุมชน โดยมีนางสาวพิมพันธนะเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมโครงการ ซึ่งมีทีมแพทย์ผู้เข้ารับการอบรม จากหลักสูตรแพทย์เฉพาะทาง ด้านเวชศาสตร์วิถีชีวิต Lifestyle Medicine มาให้ความรู้ ด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพ ด้วยหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตทั้ง 6 ด้าน ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 350 ท่าน วันที่ 20 ธันวาคม นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ประชาชนผู้ประสบเหตุอัคคีภัย ซอยกรุงเทพนนท์ 12 แยก 20/1 ตำบลบางเขน และซอยนนทบุรี 21 ตำบลบางกระสอ จำนวน 2 หลังคาเรือน เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2567 นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยที่ปรึกษา และนางอริสาคำชัยภูมิ รองปลัดเทศบาล นำเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษา เดินทางไปอบรมและศึกษาดูงาน ด้านการบริหารงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักการศึกษาได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ด้านการขับเคลื่อนนโยบาย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี โดยบูรณาการเข้าสู่นโยบายที่ต้องถือปฏิบัติในการขับเคลื่อน และเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคกลางครั้งที่ 39 นนทบุรีเกม 2024 สรุปเหรียญรางวัลณวันที่ 22 ธันวาคม 2567 เทศบาลนครนนทบุรีอยู่ในลำดับที่ 1 28 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 43 เหรียญค่ะ การแข่งขันฟุตบอล Access White XBG PU Youth Cup 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ปิดฉากการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างโรงเรียนกีฬานครนนท์พิทยา 6 พบกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ณ สนาม BG Stadium ซึ่งการแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้นตลอดทั้งเกม แต่เป็นโรงเรียนกีฬานครนนท์พิทยา 6 ต้องพ่ายให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ไปด้วยสกอร์ 1-2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 สำหรับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ตกเป็นของนายจักรินทร์กันหาจากโรงเรียนกีฬานครนนท์พิทยา 6 ซึ่งทำผลงานยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขัน และเสียประตูน้อยที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ